สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงิน ในเนื้อหานะครับก็จะประกอบด้วย ความหมาย ชนิด และบุคคลที่เกี่ยวข้องครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วแลกเงิน ความหมายตั๋วแลกเงินนั้นคือตราสาร ซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้สั่งจ่าย สั่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้จ่าย ให้ใช้เงินเป็นจำนวนหนึ่งแก่บุคคลหนึ่ง หรือใช้ตามคำสั่งของบุคคลหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าผู้รับเงิน ชนิดของตั๋วแลกเงิน แบ่งออกเป็น 2 ชนิด คือ ตั๋วแลกเงินในประเทศ และตั๋วแลกเงินต่างประเทศ ตั๋วแลกเงินในประเทศ แลกเงินที่มีบุคคลเกี่ยวข้องสองฝ่าย ได้ศึกษาแล้วในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 โดยเป็นการบันทึกบัญชีทางด้านผู้รับเงิน และผู้จ่ายเงินตามตั๋ว ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นี้ จะกล่าวถึงเฉพาะตั๋วแลกเงินที่มีบุคคลเกี่ยวข้องทั้ง 3 ฝ่าย บุคคลที่เกี่ยวข้องกับตั๋วแลกเงิน 3 ฝ่ายได้แก่ ผู้สั่งจ่าย เช่น กิจการหรือผู้ออกตั๋วแลกเงิน ผู้จ่ายเงินหรือผู้รับรองตั๋ว เช่น ลูกหนี้ของกิจการ ผู้รับเงินได้แก่ เจ้าหนี้ของกิจการ ผู้สั่งจ่าย บันทึกรายการในวันที่ผู้รับเงินหรือเจ้าหนี้ได้รับตั๋วแลกเงิน โดยบันทึกให้ลูกหนี้จ่ายเงินให้เจ้าหนี้แทนกิจการ วันครบกำหนดไม่ต้องบันทึกบัญชี ผู้จ่ายเงินหรือผู้รับรองตั๋ว ลูกหนี้ของกิจการ บันทึกรายการในวันที่ได้รับรองตั๋ว โดยบันทึกเป็นตั๋วเงินจ่าย และบันทึกการจ่ายเงินในวันที่ตั๋วครบกำหนด ผู้รับเงินหรือเจ้าหนี้ของกิจการ บันทึกรายการในวันที่ได้รับตั๋วแลกเงิน โดยบันทึกเป็นตั๋วเงินรับ และบันทึกการรับเงินในวันตั๋วครบกำหนด ตั๋วแลกเงินต่างประเทศ ในการขายสินค้ากับต่างประเทศ ผู้ซื้อและผู้ขายจะทำการรับหรือจ่ายเงินโดยติดต่อผ่านธนาคารของตน ผู้ขายสินค้าจะออกตั๋วแลกเงินส่งผ่านธนาคารให้กับผู้ซื้อเพื่อลงนามรับรองการจ่ายเงิน พร้อมกับเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่ซื้อขายกัน เมื่อถึงวันครบกำหนดของตั๋วแลกเงิน ผู้ซื้อจะจ่ายเงินให้แก่ผู้ขาย โดยผ่านธนาคาร ชนิดของตั๋วแลกเงินต่างประเทศ นิยมใช้กันมี 2 ชนิด คือ ตั๋วแลกเงินชนิดจ่ายทันทีเมื่อทวงถามหรือเมื่อได้เห็น และตั๋วแลกเงินชนิดมีกำหนดเวลา การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วแลกเงินต่างประเทศ การบันทึกทางด้านผู้สั่งสินค้าเข้าหรือผู้ซื้อ เมื่อสินค้าที่สั่งซื้อมาถึงประเทศของผู้ซื้อ ผู้ซื้อจะติดต่อขอรับเอกสารจากธนาคาร โดยชำระเงินตามตั๋วหรือรับรองตั๋วแลกเงินให้กับธนาคารแล้วแต่กรณีดังนี้ เมื่อผู้ซื้อจะต้องชำระเงินให้ธนาคารทันที ธนาคารจึงจะมอบเอกสารเพื่อให้ไปติดต่อขอรับสินค้า ผู้ซื้อจะบันทึกเป็นซื้อสินค้าหรือสินทรัพย์ด้วยเงินสด ซึ่งจะบันทึกบัญชีโดยเดบิตซื้อสินค้า เครดิตเงินสด หรือธนาคาร หรือเงินหน้าตั๋วหรือตราแลกเปลี่ยนวันรับรองตั๋ว การบันทึกบัญชีสำหรับตั๋วแลกเงินชนิดมีกำหนดเวลา วันที่รับรองตั๋วแลกเงินจะบันทึกบัญชีโดย เดบิตซื้อสินค้า เครดิตตั๋วเงินจ่าย หรือเงินหน้าตั๋วคูณอัตราแลกเปลี่ยนวันที่รับรองตั๋ว วันครบกำหนดชำระเงินให้บันทึกบัญชีโดย เดบิตตั๋วเงินจ่าย หรือเงินหน้าตั๋วคูณอัตราแลกเปลี่ยนวันที่รับรองตั๋ว เครดิตเงินสด หรือธนาคาร บันทึกบัญชีผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยน การบันทึกทางด้านผู้ส่งสินค้าออกหรือผู้ขาย เมื่อส่งสินค้าไปขายต่างประเทศและอาจได้รับชำระหนี้ค่าสินค้าเป็นตั๋วแลกเงินชนิดจ่ายทันทีเมื่อทวงถามหรือตั๋วแลกเงินชนิดมีกำหนดเวลาการบันทึกบัญชีจะแตกต่างกันดังนี้ ตั๋วแลกเงินชนิดจ่ายทันทีเมื่อทวงถามกิจการจะบันทึกรายการขายสินค้าเมื่อได้รับเงินจากธนาคารโดยเดบิตเงินสดหรือธนาคาร เครดิตขายสินค้า ตั๋วแลกเงินชนิดมีกำหนดเวลาจ่ายเงิน เมื่อได้รับตั๋วแลกเงินจากผู้ซื้อให้บันทึกบัญชีโดยเดบิตตั๋วเงินรับ เครดิตขายสินค้า วันครบกำหนดชำระหนี้ให้บันทึกบัญชีโดย กรณีตราแลกเปลี่ยนวันครบกำหนดสูงกว่า ณ วันขายทำให้เกิดผลกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน เดบิตเงินสดหรือเงินฝากธนาคาร เครดิตตั๋วเงินรับ และเครดิตผลต่างในอัตราแลกเปลี่ยน